ให้เกียรติทีมเก่า เคนปฏิเสธชูถ้วยหลังบาเยิร์นอุ่นเครื่องชนะสเปอร์ แฮร์รี่เคนครับลงสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในฐานะกัปตันทีมครับแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยบุกมาอุ่นเครื่องนะฮะกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่สนามของสเปอร์ด้วยในกรุงลอนดอนนะฮะเคนเนี่ยกลับมาในอังกฤษอีกครั้งครับหลังจากที่แยกย้ายกันไปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศต้อนรับของแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นไปอย่างอบอุ่นครับสเปอร์ก็มีการต้อนรับสองนักเตะทั้งแฮร์รี่เคนแล้วก็เอริกไดเออร์ก็มีการมอบของที่ระลึกกันด้วยนะฮะเพราะว่าเคนถือว่าเป็นตำนานของสโมสรเลยครับแฟนๆก็ปรบมือต้อนรับกันเกลียวกราวนะฮะโดยแฮร์รี่เคนนะครับลงสนามเป็นตัวสำรองครับแวงซองกอมานีเนี่ยส่งลงมานาที แปดสิบ แม้ว่าจะไม่มีแอสซิสต์หรือว่าประตูนะครับแต่ว่าบาเยิร์นเนี่ยก็ได้ชัยชนะครับเอาชนะสเปอร์ไปได้ สามสอง นะฮะได้ประตูจากดาโยอุปาเมกาโนโทมัสมุลเลอร์แล้วก็แซดกรานาบี้ครับทำให้ชัยชนะของบาเยิร์นครับก็มีพิธีการมอบถ้วยด้วยเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์อย่างวิสิตมาลต้าเนี่ยเขาก็มีถ้วยมอบให้กับอุ่นเครื่องนัดนี้นะฮะซึ่งแฮร์รี่เคนเนี่ยลงสนามมาแล้วเป็นกัปตันทีมนะครับก็จะได้รับเกียรติในการชูถ้วยแต่ปรากฏว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยปฏิเสธครับโดยมีคลิปเขาเนี่ยเดินส่ายหัวแล้วบอกว่าไม่อยากจะชูถ้วยครับแล้วก็เอาปลอกแขนไปให้โจชัวคิมมิดก็ให้คิมมิดกับนอยเออร์เนี่ยขึ้นไปชูถ้วยแทนนะครับเคนบอกว่าผมรู้สึกแปลกประหลาดมากครับผมลงแข่งสีเสื้ออื่นที่นี่ผมเข้าห้องแต่งตัวทีมเยือนเนี่ยผมรู้สึกไม่เป็นตัวเองบางทีเนี่ยผมอาจจะไม่ควรลงเล่นเกมนี้ด้วยซ้ำผมฝึกซ้อมเมื่อวานนี้แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญครับที่ผมเนี่ยได้เรียกความฟิตแต่การให้เกียรติทีมเก่าก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะไม่ไปชูถ้วยต่อหน้าแฟนๆของสเปอร์นะฮะพอทำแบบนี้ไปเนี่ยแฟนๆสเปอร์นี่ได้ใจเลยครับเพราะว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยเป็นตำนานดาวยิงสูงสุดของสเปอร์นะครับแล้วก็อยู่กับสเปอร์มาแม้ว่าจะไม่มีถ้วยแชมป์เนี่ยก็ไม่เคยย้ายทีมหนีไปไหนขนาดย้ายทีมไปก็ไม่เลือกย้ายไปคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกนะครับย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแฟนๆสเปอร์ก็แม้ว่าจะเสียดายแต่ก็เข้าใจได้ว่าเคนเนี่ยอยากชูถ้วยแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้แฮร์รี่เคนมาโดยตลอดยิ่งมาทำแบบนี้อีกเนี่ยมาปฏิเสธชูถ้วยในสนามสเปอร์เนี่ยก็ได้ใจแฟนไก่เดทองไปเต็มๆแหละครับก็เดี๋ยวรอดูว่าแฮร์รี่เคนกับบาเยิร์นในปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีถ้วยติดไม้ติดมือหรือไม่ก็หวังว่าแฮร์รี่เคนจะได้ชูถ้วยแบบเมเจอร์ทัวร์นาเมนต์สักทีนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ